ออนนี่ Jisoo นะคะ พี่ใหญ่แห่งวง blackpink ได้ออกมาไลฟ์บอกแฟนๆ พร้อมโมเมนต์บอกกับทุกคนนะคะ ว่าตื่นเต้นกับวันครบรอบ 8 ปีของสี่สาวในปีหน้ามากกว่า วันนี้ค่ะสี่สาว blackpink ได้เดินทางมาสู่ 7 ปีเต็มแล้วนะคะ ในวันเปิดตัวเดบิวต์ซึ่งสาวๆทุกคนก็ไม่พลาดค่ะที่จะมาบอกรักแฟนๆ พร้อมลงรูปอดีตวัยละอ่อนนะ ของทั้งสี่สาวให้แฟนๆ ได้ย้อนวันวานดูกัน แน่นอนว่าประเด็นที่แฟนๆ หลายคนจับตามองก็เห็นจะเป็นเรื่องของสัญญากับทางค่าย YG นั่นแหละค่ะ ที่หลายคนก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าสี่สาวจะต่อหรือไม่ต่อ แต่ว่าประเด็นที่ฮือฮาที่สุดในขณะนี้เนี่ยก็คือออนนี่ Jisoo ค่ะได้ออกมาไลฟ์บอกแฟนๆ โดยเปิดเผยประมาณว่าครบรอบ 7 ปีจะมีข่าวดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังต้องเก็บเป็นความลับอยู่ ยังเปิดเผยไม่ได้ วันนี้ก็ครบรอบ 7 ปีของพวกเราแล้ว แต่ว่าตัวฉันเองกลับตื่นเต้นกับวันครบรอบ 8 ปีของพวกเราในปีหน้ามากกว่า เพราะว่าพวกเราเดบิวต์กันในวันที่ 8 เดือน 8 พร้อมกันนี้ในระหว่างที่ไลฟ์สดเนี่ยพี่ Jisoo เองก็ได้ย้ำกับแฟนๆนะคะ ว่าจะเศร้ากันทำไมคะทุกคน ทุกคนควรจะตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอแทนนะ อย่าเศร้ากันเลยค่ะ มีข่าวดีแน่นอน แต่ว่ายังเป็นความลับอยู่แค่นั้นเอง อะไรประมาณนี้นะคะ งานนี้แฟนๆก็เลยค่อนข้างเบาใจแล้วก็ปักใจเชื่อนะ ว่าอย่างนี้แล้วประเด็นเรื่องสัญญาของสี่สาว blackpink เองก็อาจจะลงเอยด้วยดีหรือเปล่า แล้วก็สี่สาวน่าจะยังมีผลงานมาให้แฟนๆได้รับชมกันต่อไปอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มียุบวงเร็วๆนี้เป็นอันแน่ เพราะว่าขนาดออนนี่ Jisoo เองเขายังบอกเลยนะคะ ว่าเขาตื่นเต้นกับวันครบรอบปีหน้ามากกว่าปีนี้ซะอีก